มึงมีโปรตัวไหนวะ ที่ดีๆแจ๋วๆผมบอกพี่พิพครับ เอาตัวนี้เลยครับ Dunlopillo Nottingham
นอตติงแฮม
ตัวนี้แหละพี่พิพครับจะเป็นหนึ่งตัวหนึ่งรุ่นที่ให้การรองรับการการันตี ตัวนี้จะเป็นตัว1ใน
ครับ
5 ที่เป็นตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่าตัว signature ตัวลายเซ็นของ
Signature
Dunlopillo ที่ได้รับการมาตรฐานการันตีจากทางประเทศ UK หรือประเทศอังกฤษครับ ที่นั่งอยู่ตัวนี้นะครับพี่อยู่ 45,900 ครับพี่
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ากับตัวนี้เราทำโปรโมชั่นบนพื้นฐานงานบ้านได้สวน และเรา overall ออกไปเนี่ยอยู่ 45,900 จาก 79,900 แล้วตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าจะเป็นตัวรุ่นที่ทำขึ้นมาฉลองครบรอบ 70 ปี แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งรุ่นที่ผมต้องบอกก่อนว่าจะใช้ตัวโครงสร้าง material เนี่ย import ของ Omazz 100% base ข้างล่างจะเป็นตัวโครงสร้างยางพารา
ครับ เฟอร์ เฟอร์มาเฟกคอ
ถูกต้องจะเป็นตัวโครงสร้างยางพาราที่เป็นตัวยางพาราผสมแป้งถั่วเหลือง
ครับ
เสริมในส่วนของตัวโครงสร้างที่เป็นตัวรูพุนกับการฟอกด้วยน้ำมาให้
ครับผม
และ base ข้างบนจะมีตัวยางพาราเพิ่มมาอีก 3 ชั้น ยางพาราชั้นล่างจะเป็นตัวการตัดเรื่องของมิติการนอนให้พี่นอนลงไปแล้วไม่เจอ base ไตแข็งๆสร้างความ
อืม
absorb สร้างความอบอุ้ม สร้างความกระชับส่วนยางพารา
ครับ
base บนยังคง concept เดียวกัน จะไวต่อแรงกดตัวผิวบน แต่บนผิวล่างจะในเรื่องของการแรงต้านเพราะที่นอ้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวโครงสร้างมิติการนอนที่ผมบอกก่อนเลยครับว่า
โอ ครับ
เน้นรูปแบบยางพาราแต่เน้นเรื่องสลายแรงกด
อืม
เน้นเรื่องรูปแบบยางพาราแต่เน้นเรื่องรูปแบบการนอนให้มันมีการโอบอุ้มโอบรับ เน้นเรื่องรูปแบบยางพาราแต่เน้นเรื่องเทคโนโลยีของเทคของประเทศอังกฤษที่ import เข้ามาครับ ที่นอนตัวนี้จะให้มิติการนอนเหมือนยางพารา แต่จะมีผิวบนที่มันเหมือนตัวโครงสร้าง based on ที่นอนสปริงชั้นดีทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้ว ได้ความดูดของตัว Snow Gel
ครับ
ได้ความเย็นของตัวผ้า Snow Temp ได้มิติการนอนแบบยางพารา แต่ยังมีมิติ memory foam ที่ช่วยโอบอุ้มให้มีความหนึบหนืดขึ้นมา ให้มันโอบอุ้มรองรับตามกระดูกสันหลัง ถ้าถามผมวันนี้จะต้องจ่ายตัวหนึ่ง60,000 กว่า 70,000 กว่า 80,000 กว่า คิดดีๆก่อนตัดสินใจ ถ้าวันนี้จะต้องจ่ายในแบรนด์ no name ตัวหนึ่ง4-50,000 บาท
อืม
ดูของตัวนี้ก่อนดีกว่าพี่แล้วพี่จะรู้ว่ามิติการนอนมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเรื่องของราคาที่ผมบอกก่อนเลยครับว่าจาก
ครับ
70,000 กว่าลงมาเหลือ 45,900 เรื่องของสเปคที่ผมบอกก่อนเลยครับว่าได้ยางพารา
นี่
3 ชั้นที่เป็นตัว base กลางในการรองรับ
ครับ
base support ด้านล่างจะเป็นตัวยางพาราออร์แกนิกอีก 1 ชั้น
อืม
มีตัวโครงสร้าง Snow Gel Snow Temp ที่ช่วยเสริมสร้างดูดซับความร้อนสะท้อนความเย็นไปให้พี่
ครับ
พี่ครับที่นอนตัวนี้ได้ 6-7 อย่างในราคา 45,900 ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวผมโยนโปรลงไปเหลือ 30,000 ไปแล้วพี่จะสะท้านใจแน่ๆ
เฮ้ย